ฮัลโหลกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราอยู่เกม Free Fire นะครับผมนะ โอเค ซึ่งที่ผมมาเล่นเกมนี้เนี่ย อัดเกมนี้เนี่ยก็คือผมเริ่มกลับมาเล่น Free Fire แล้วนะครับผมนะ หลังจากห่างหายมันไปเป็น ระยะเวลา 5-6 เดือน ตอนผมเข้ามามันก็บอกอยู่ว่าหายไปกี่วันนะ มันหายไป 173 วัน ไปนับเอากี่เดือน <laughs> โอ้ยหายไปโคตรนาน เอ้ยจริงนานกว่านั้นแหละ อ่ะ ต่อ วันนี้ก็เนื่องจากผมหายไปนานนะครับนะ การพูดอะไรก็อาจจะด้อยไปหน่อย ด้อยเยอะเลยแหละ อี โอเค ซึ่งมา เดี๋ยวเราจะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายสัก1ตา2ตานะครับผมนะ เพื่อ แสดงให้ว่าผมกลับมาแล้วแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าจะจัดการตาราง เอ้ย จะจัดการแบบว่าเรื่องตารางลงคลิปนะครับผมนะ โอเค ซึ่งผมคิดไว้แล้วแหละ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง กดสิครับรออะไร รอประมาณ0วิ แต่ที่ผมรอไปตะกี้มัน3วินะครับ เกม Free Fire ฮิฮิฮิ ต่อรองเขา มาสายฟรี vs สายเติม ผมสายฟรีอีกแล้ว บอกว่ากูไม่เคยฟรี โอเค ไม่รู้ว่าเขาโหดหรือเปล่า แต่ AW ไปหน่อย AW ผมไม่ตึงนะครับผมนะ ไม่ตึงมาก ก็คือพอเล่นได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นู่น อยู่นู่น นั่นนั่นนั่น ชิบหายแล้ว ว้าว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  เจ็บ เจ็บ <laughs> คิดพร้อมกันเลย เขาเจ็บฮะ เขาเจ็บฮะ เราต้องชาร์จ เราต้องชาร์จ โอเค รอดตาย ตาที่1ผ่านไปนะครับผมนะ มา อย่าคิดว่าตาที่1ผมชนะ ก็จะชนะตลอดนะครับนะ ไม่ใช่ ไม่คิดตอนหลังด้วย เขาคิดว่าผมน่าจะขึ้นข้างบนอะ ออกซ้ายดีกว่า เสียงปืน เสียงปืน เช็ดเค มีโชว์ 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 <laughs> มีโชว์นะครับ มีโชว์ มา น่า ทอมสัน ซองควงไหม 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 ไม่ นั่นไง ว่าและทอมสันกับซองควง และควงคู่ด้วย ควงคู่ด้วย ประเด็นควงคู่ ควงคู่ รู้จักเปล่า ควงคู่ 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 เขาอยู่นู่นฮะ เจ็บฮะอย่างนั้นก็เจ็บ เชดรีเสิร์ชงัดหัว เอาแล้วฮะผมเจอตึงแล้วครับผมจังหวะนี้ เชดเค ตายแล้วฮะเอายังไงดีผมงัดหัวไม่เป็น ต้อง อะไรนะ เขาเรียกว่า สแนปยิงเอาอะ หลัง เฮ้ย เฮ้ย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 โหดจัดรัสเซีย ชิปแล้วชิปแล้ว มามันจะได้ขนาดไหนถ้าเจอ ซองยาว <laughs> ซองยาวบอกเดียวพอ มาฮะมาฮะมาฮะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเจอซองยาวกับซองยาว อย่างน้อยก็เจ็บอย่างน้อยก็เจ็บ วิ่งสิครับรออะไร ซองยาวมันกัดหัวยากครับผมแต่ถ้างัดทีนี้ก็ชิปหายเลยแหละ คืออะไรมัน damage เข้าแรง เขาอยู่ฝั่งไหนเขาน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับตานี้ ออกซ้ายฮะออกซ้าย ใช่เขาอยู่ข้างล่าง แต่ตัวคนหายนั่นไง เจ็บเจ็บ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันมาชักแม็กไรยามนี้ หาย หายตัวได้ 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 เขาเรียกว่าสอยฮะ สอยให้เจ็บค่อยๆให้มันเจ็บไปเรื่อยๆ สแนปยิงสแนปยิง แหมไม่ทันเว้ย ตายแล้วตาสุดท้ายฮะ ฝั่งตรงข้ามเขาจะเลือกอะไรตายละ มันมีปืนที่งัดหัวไม่ได้ละ ชีพแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแน่แพ้แน่ๆฮะตอนนี้แพ้แน่ๆแพ้แน่ๆ เขาน่าจะอยู่ข้างล่างนะฮะ น่ะ คือผมใส่ชุดแดง ถ้าเห็นเงียบบางครั้งคือดูศัตรูนะฮะ จ้อง เล็ง เชดยิงหัว เก่งนะเนี่ย เก่งจนสู้ไม่ได้ โอเคครับผม ไปตาต่อไปกันเลย โอเค เราก็มาตาที่2แล้วนะครับ โอเค ตาตะกี้เจอคนงัดหัวเป็นไงล่ะ แม่ หัวแตก หัวแตกละบอกเลย เหมือนว่าสายฟรีจะได้เลือกก่อนนะครับผมนะ หลอกแล้วปะเนี่ย เจอหลายคนนะฮะ หลอกว่าตัวเองอะยืนนิ่ง จะให้เราไปยืนข้างๆแล้วเขาจะสอยหัวเรานะครับผมนะ นะ ขยับเว้ย ขยับเว้ย หนีเลยสิครับ รออะไร โอเค เขาอยู่ตรงนู้น AW กับซองควงนี่มันเข้ากันได้จริงๆนะเนี่ย เอาจริงๆ อุ้ย อยู่ไหนเนี่ย ระแวงที่สุดก็คือการหาตำแหน่งศัตรูไม่เจอ เฮ้ย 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 ไม่เห็น ไม่เห็น ซ้ำศพผมด้วย โอ้ย คนนี้เป็นผู้เล่นเก่านะครับ ไม่แน่ใจ ตะกี้ไม่เห็นจริงๆ ตะกี้ไม่เห็นเลย ตาถั่ว ตาถั่ว อยู่ไหนล่ะ อย่างเงียบอย่างงี้ดิ มันระแวงนะเฮ้ย มันระแวงจริงๆนะเนี่ย รอดีกว่าฮะ มันเงียบขนาดไหน เงียบ เงียบมากเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าคนนี้ตึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่จากการตายที่ผมตะกี้เหมือนไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะฮะ ถ้าตึงจริงเขาจะต้องวางไอ้วอล อ่ะ เห็นละ เขาอยู่ซ้ายนะฮะ ตอนนี้ เห็นละ เห็นละ เขาจะวิ่งมานี่ จัดไป เลือดต่ำกว่า100ละ เราไม่ซ้ำนะฮะเพราะอะไรขี้เกียจซ้ำ <laughs> ไปซ้ำตอนท้ายดีกว่าฮะ มา เอาเป็นปืนอะไรดีเอ่ยเอาเป็น เลือกไม่ถูก เอาเป็นปืนฟาร์มาสละกันนะครับผมนะมันต้องสับ ถ้าผมเจอแล้วแบบเป็นระยะไกลนี้หวานหมูผมนะเพราะว่าอะไรผมสับ scope ไงสับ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 เลย อย่างน้อยก็เจ็บ ไปฮะไปฝั่งนู้นเลย พันยายแน่นอน ไม่ให้พัน ยังต้องวิ่ง อุ้ย damage เข้า51เกาะแหกแน่ๆฮะแบบนี้เกาะแหกเกาะแหก แล้วก็ฟาร์มาสผมมี skin ไงมันก็เลย ได้เปรียบนะ ใครมี skin จะได้เปรียบนะฮะ จริงๆเลยแหละ เฮ้ยฟาร์มาสเอ็กนี่มันเจาะแรงแล้วเนี่ย ตะกี้เขาสวนผมมานัด 2-3 นัดเนี่ยเกาะผมเกือบบินอ่ะ เว้ยนี่ damage แรงจริง นั่นนั่นนั่นจะขึ้นมาจะขึ้นมา จะขึ้นมาจะขึ้นมา จะขึ้นมาจะขึ้นมา เฮ้ยลิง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  ไม่ทันนะไม่ทันฮะ เอาดิ ชาร์จมาดิ โนสโคปไปแล้วกันตัวเองก็บังอยู่ เฮ้ยฟาร์มาสเอ็กนี่เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันเจาะเกาะได้แรงมากนะครับเนี่ย เพิ่งรู้ MP คิดผิดแล้ว คิดผิดแล้วมั้งเรามี skin อยู่ เขาไม่รู้นะครับว่าเรามี skin MP เนี่ยผมมี ระยะไกลได้ปะ ไกลไกลมันโว้ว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  ลืมไปอยู่ในนี้อุ้ยเกือบแตก เว้ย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  เกือบตายนะฮะตะกี้เลือดเหลือ5เขาจะฆ่าผมไม่ได้ ออกซ้ายแน่ฮะ โดนจริงด้วย แอบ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  สแนปยิงเอาสแนปยิงเอา สวย แบบนอกหมอก็ยังได้นะ มารอบตัดสินนะครับคนนี้ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ ไม่ตึงอะดีแล้วเพราะว่าอะไรแพ้แน่นอน <laughs> ตึงมากก็แพ้ โอ้ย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 เปิดผมแล้วเปิดผมแล้วเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ย ไปสิครับไปสิครับรออะไร โอ้ยจะจอบยิงให้ได้เลยเนาะ ต้องบวกฮะต้องบวก เพราะว่าอะไร ผมไม่ไหวละ จบเกมต่อไปคือผมจะซ้ำศพนะฮะขอละขอละ คืออะไรมันเซ็งละ ไม่ซ้ำเพราะว่าอะไร AW ระยะไกล เหมือนมือจะโผล่นะ มา รอสับ รอสับฮะรอสับ หัวแตก เต้นล้อเลียนไปแล้วกัน <laughs> เต้นครบหนึ่งจังหวะ หัวแตกนะครับหัวแตก ยืนนิ่งไปหน่อยนะ โอเคครับผมก็ถือว่าตาหนึ่งแพ้ตาหนึ่งชนะนะครับตาแรกเราเจอคนงัดหัวก็แพ้ไป ตาสองเราเจอคนที่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ก็ถือว่าชนะไปกันนะครับผมนะ ตาสองเจอคนซ้ำศพก็ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยมันเป็นการแบบว่าดูถูกว่าเรากากนะครับ ไม่อยากให้มีอะไรเรื่องซ้ำศพเนี่ยเซ็งเจอทุกวันเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม